หินกับทราย ชายหนุ่มสองคนเป็นเพื่อนรักกัน ขอสมมุติชื่อว่านายอินกับนายนา เขาต้องเดินทางข้ามทะเลทรายด้วยกัน และเกิดหลงทาง อาหารก็หมดไปแล้ว และน้ำก็กำลังจะหมดไปด้วย เขาทั้งเหนื่อยทั้งหิว ทั้งวิตก ทั้งกังวล นายอินอารมณ์เสียและหงุดหงิดมาก เขาเริ่มต้นด่าว่าและกล่าวโทษนายนาว่า เป็นเพราะความงี่เง่าของนายนาแท้ๆ ที่ทำให้ต้องหลงทางและทนทุกข์ทรมานเช่นนี้ เขาบ่นบ่นด่าด่าไม่ยอมหยุด จนนายนาหยุดเดินและคุกเข่าลงพร้อมกับใช้นิ้วเขียนลงไปบนทรายว่า วันนี้เพื่อนด่าผมอย่างไม่ยุติธรรม แล้วจึงลุกขึ้นเดินต่อไปโดยไม่พูดว่าอะไร ทำให้นายอินชักจะเริ่มรู้สึกตัวว่าไม่ยุติธรรมกับเพื่อนจริงๆ มันไม่ใช่ความผิดของนายนาทั้งหมด ตัวเขาเองก็มีส่วนผิดพลาดเหมือนกัน นายอินจึงรู้สึกสำนึกในมิจฉาวาจาของตัวเอง เดินเดินไป นายนาเกิดหน้ามืดล้มคว่ำลงอย่างหมดเรี่ยวแรง ขวดน้ำของเขากระแทกกับก้อนหินแตกกระจาย เขาจึงไม่มีน้ำเหลือไว้ดื่ม นายอินตรงเข้าไปประคองเพื่อนให้ลุกขึ้นนั่ง แล้วยื่นขวดน้ำของตนส่งให้ แม้น้ำของเขาจะเหลืออยู่เพียงน้อยนิดก็ตาม เขาก็ยังจะคะยั้นคะยอให้เพื่อนดื่ม เพื่อให้มีแรงเดินต่อไป เมื่อรู้สึกค่อยยังชั่ว นายนาดึงมีดออกมาจารึกลงไปบนก้อนหินที่อยู่ข้างทางว่า วันนี้เพื่อนช่วยชีวิตผม นายอินเกิดความสงสัยว่า ทำไมเมื่อเช้านายนาใช้นิ้วมือเขียนข้อความไว้ในทราย แต่บ่ายนี้กลับใช้มีดจารึกบนก้อนหิน นายนาบอกเพื่อนว่า เพื่อเป็นการเตือนสติผมว่า เวลาเราโกรธไม่พอใจน้อยใจใคร เรื่องนั้นให้จารึกอยู่ในความทรงจำ เหมือนใช้นิ้วมือเขียนไว้ในทราย ไม่นานเท่าไหร่ ลมก็พัดให้จางหาย ฉะนั้น เมื่อเพื่อนหรือใครก็ตามร่วงเกินเรา อย่าจำไว้นาน ปล่อยให้ธรรมชาติลบล้าง ลืมมันเสียเถอะ แต่เมื่อเพื่อนทำสิ่งที่ดี ให้ความอนุเคราะห์ช่วยเหลือเกื้อกูลอย่างใดอย่างหนึ่ง ต้องจารึกอยู่ในความทรงจำไม่ลืมตลอดชีวิต เหมือนใช้มีดสลักจารึกไว้บนก้อนหิน เพราะไม่ว่าจะกี่เดือนกี่ปี มันก็ยังคงอยู่ไม่จางหาย ท่านอาจารย์จึงสอนให้เราเลือกจำแต่สิ่งดีๆ สิ่งที่ไม่ดีเราอย่าไปจำไว้นาน เพราะมีแต่จะทำให้จิตเราตกต่ำ ส่วนสิ่งดีๆที่คนอื่นทำให้เรา ถ้าเราจำไว้ได้ นึกถึงเมื่อไหร่ก็รู้สึกอบอุ่นใจ ชื่นใจในความดีของเขา ชื่นใจว่าเรามีเพื่อนดี ถ้าเราได้รับความเมตตาความช่วยเหลือจากคนอื่น ประเภทที่ผู้ให้ให้โดยไม่หวังสิ่งใดจากเรา ให้ถือว่าเป็นสิ่งอัศจรรย์และล้ำค่า ที่เราควรจดจำไว้ หากเราจารึกสิ่งดีๆที่คนอื่นทำให้เราไว้ในทราย เราก็กลายเป็นคนไม่รู้จักบุญคุณ แต่ถ้าเราจารึกสิ่งที่ไม่ดีไว้ในหิน เราก็จะกลายเป็นผู้ผูกโกรธ ท่านว่าเราจะเอายังไงให้เลือกกันเอาเองก็แล้วกัน คุณยายดินสอ คุณยายคนหนึ่ง อยู่ที่บ้านนอกในประเทศญี่ปุ่น เป็นคุณยายที่ไม่เหมือนยายๆในเมืองไทย เพราะยายคนนี้ จุกจิกจู้จี้ขี้บ่น ขี้โกรธ ขี้หงุดหงิด สารพัดขี้ จนไม่มีใครอยากเข้าใกล้ อย่างไรก็ตาม ยายก็ยังคงเป็นยายที่ดี และมีความปรารถนาดีต่อหลานชายคนเดียว ที่ยายดูแลรับผิดชอบ หลานชายคนนี้มีพรสวรรค์ด้านศิลปะ เขาวาดรูปได้สวย และมีแววที่จะเขียนหนังสือได้สวยด้วย ยายจึงอยากจะสนับสนุนให้เขาได้เรียนวิชาโชโด เขียนอักษรกับผู้ที่มีชื่อเสียง ซึ่งก็มักจะเป็นพระผู้ใหญ่ในวัดนิกายเซน แม้ท่านเจ้าอาวาสวัดเซนประจำท้องถิ่น ที่ยายเป็นลูกศิษย์อยู่นั้น จะมีชื่อเสียงในด้านนี้ แต่ยายเห็นว่าท่านชราภาพแล้ว แถมชื่อเสียงของท่านก็อยู่ในระดับท้องถิ่นเท่านั้น ยายต้องการให้หลานได้บวชเณร และเป็นลูกศิษย์ของพระผู้ใหญ่ที่มีชื่อเสียงที่สุดในด้านนี้ ซึ่งอยู่ที่วัดในเมืองโตเกียว ยายไม่รู้จักท่าน และได้ยินข่าวว่าการที่ท่านจะรับลูกศิษย์สักคนนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายๆ แต่ด้วยความมุ่งมั่น ยายจะต้องพยายามหาช่องทางให้ได้ ยายจึงไปหาหลวงตาแก่ๆเจ้าอาวาสวัดท้องถิ่นของยาย เพื่อขอให้ท่านเขียนจดหมายฝากฝังหลานของยายกับพระผู้ใหญ่ในเมืองโตเกียว หลวงตาท่านมีเมตตา เมื่อท่านทราบความประสงค์ของยาย ท่านก็เรียกหาถาดเครื่องเขียนและกระดาษทันที ในถาดเครื่องเขียน มีปากกาดีๆ พู่กันดีๆหลายด้าม ล้วนสวยงามน่าใช้ แต่ท่านกลับเลือกดินสอที่เก่าเก่าทูทู่ ท่านใช้มีดเหลาดินสอก่อนจะลงมือเขียนหนังสือเพียงไม่กี่ตัว ยื่นส่งให้ยาย เพื่อนำไปถวายพระผู้ใหญ่ในเมือง ยายทั้งโกรธทั้งน้อยใจ หลวงตาทำเหมือนดูถูกดูหมิ่นเป็นที่สุด แทนที่จะเขียนจดหมายดีๆลายมือสวยๆด้วยพู่กันดีๆ ท่านกลับใช้ดินสอเก่าแสนเก่า เขียนคำเพียงไม่กี่คำ ราวกับว่ายายและหลานไม่มีความหมายอะไรเลย ยายแน่ใจว่า หลวงพ่อที่โตเกียวจะไม่มีวันรับหลานของยายเป็นแน่ แค่เปิดจดหมายก็ไม่รู้ว่าท่านจะยอมอ่านหรือเปล่า ยายแทบจะหมดอารมณ์ที่จะเดินทางไปโตเกียว แต่คิดว่า ได้ซื้อตั๋วรถไฟไว้แล้ว จึงไม่อยากจะเสียเงินไปฟรีๆ ยายเตรียมตัวที่จะต้องเสียหน้า และเตรียมใจรับความผิดหวัง ที่โตเกียว ยายพาหลานไปกราบหลวงพ่อและถวายจดหมายจากหลวงตา เมื่อหลวงพ่อเห็นจดหมายท่านประทับใจสุดๆถึงกับอุทานว่า เยี่ยม หลวงพ่อกล่าวต่อว่า เด็กคนนี้น่ะหรือที่หลวงตาเขียนฝากฝังมา ยายระร่ำระรักตอบว่า เจ้าค่ะเจ้าค่ะ หลานอีฉันคนนี้แหละที่หลวงตาเขียนฝาก ให้มาเป็นศิษย์หลวงพ่อ หลวงพ่อตอบว่า ตกลงรับเลย ถ้าเป็นศิษย์ของหลวงตาที่เขียนจดหมายนี้มา อาตมาก็ไม่มีข้อกังขาใดๆทั้งสิ้น เจ้าอยู่ที่นี่ได้เลยนะ ยายจึงเดินทางกลับบ้านนอกด้วยหัวใจพองโต ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา พฤติกรรมและนิสัยของยายเปลี่ยนแปลงไปราวกับเป็นคนละคน กลายเป็นคุณยายแบบไทยๆ ที่ใจดีมีเมตตา ชอบช่วยเหลือทุกๆคน ทำตัวให้เป็นประโยชน์แก่สังคม แทนที่จะเป็นคนที่ไม่มีใครอยากเข้าใกล้แบบแต่ก่อน ยายกลับกลายเป็นคนที่ popular สุดๆ กลายเป็นนักปราชญ์ชาวบ้าน หรือเป็นผู้รู้ประจำหมู่บ้าน ใครมีปัญหาอะไรมาปรึกษายาย ก็จะได้รับคำแนะนำดีๆเสมอ หัวบันไดบ้านยายไม่เคยแห้ง มีคนมาเยี่ยมเยียน เอาขนมส้มสุกลูกไม้มาฝากเป็นประจำ เณรได้กลับมาเยี่ยมบ้าน เห็นความเปลี่ยนแปลงของยาย ก็สงสัยว่าเกิดอะไรขึ้น ยายจึงเล่าให้ฟังว่า ยายได้ข้อคิดทางธรรมจากหลวงตาแก่ๆประจำท้องถิ่น ยายเคยเข้าใจผิดอย่างมหันต์ว่าการที่จะเขียนหนังสือได้สวยๆนั้น จะต้องใช้ปากกาหรือพู่กันดีๆราคาแพงๆ แต่ท่านสอนให้ยายเห็นว่า ท่านสามารถใช้ดินสอที่เก่าแสนเก่า เขียนสิ่งที่งดงามได้ จนเป็นที่ประทับใจของพระผู้ใหญ่ในเมืองหลวง ยายเองก็เหมือนดินสอเก่าๆยายเคยคิดว่าตัวเองไร้ค่าไร้ประโยชน์ หมดสภาพแล้ว ทำอะไรดีๆให้ใครไม่ได้แล้ว อารมณ์ยายก็เลยหงุดหงิดขี้โมโห มองโลกในแง่ร้าย และเพ่งโทษคนอื่นอยู่เสมอ หลวงตาสอนให้ยายได้คิดว่า ยายแก่ๆที่เหมือนดินสอเก่าๆนี้ ก็ยังสามารถสร้างประโยชน์และทำสิ่งที่สวยงามให้เพื่อนมนุษย์ได้ ท่านอาจารย์จึงเสริมว่า เราอย่าไปดูถูกตัวเองอย่าไปจำกัดตัวเอง หรือมองตัวเองในแง่ร้าย เราทุกคนสามารถคิดดีพูดดี ทำดี ได้ยิ่งกว่าที่เราคิดหรือเชื่อ มากกว่าที่เราคาดคิดยิ่งนัก ปล่อยวางแบบควาย ลูกศิษย์วัยรุ่นมักจะอ้างเรื่องการปล่อยวางเมื่อขี้เกียจ ไม่อยากจะทำอะไรสักอย่าง ท่านอาจารย์จึงเล่าว่า ในช่วงเข้าพรรษาปีหนึ่ง หลวงพ่อชาออกเดินตรวจกุฏิพระลูกศิษย์ ที่กุฏิหลังหนึ่ง พระท่านเอาของไปวางไว้ตรงมุม ที่ไม่ใช่ที่ที่ควรจะวาง ท่านจึงถามว่าทำไมต้องเอาของไปไว้ที่ตรงนั้น ลูกศิษย์ ให้เหตุผลว่าเพราะหลังคามันรั่วครับ เมื่อหลวงพ่อถามว่าทำไมจึงไม่ซ่อมหลังคา ท่านก็ว่า ท่านกำลังฝึกเรื่องความอดทนครับ และการปล่อยวางด้วย หลวงพ่อจึงว่า นี่คือการปล่อยวางของควาย ท่านอาจารย์สรุปว่า พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนว่าอะไรอะไรก็ต้องปล่อยวางอะไรอะไรก็ต้องอดทน เราต้องมีปัญญาแยกแยะว่าอะไรเป็นอะไรสิ่งไหนควรอดทนก็ต้องอดทน บางสิ่งบางอย่างก็ไม่ใช่เรื่องจะต้องอดทน บางสิ่งบางอย่างก็ควรจะแก้ไข การปล่อยวางของเราต้องมีปัญญาเป็นตัวกำกับอยู่ด้วย เสมอ แบรนด์เนม วงเล็บ ของมียี่ห้อ ครั้งหนึ่ง ท่านอาจารย์ให้ข้อคิดกับบรรดาลูกศิษย์หนุ่มๆสาวๆ เรื่องเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มว่า เป็นหนึ่งในปัจจัยสี่ที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์ คนเราใส่เสื้อผ้าเพื่อปกปิดส่วนต่างๆของร่างกาย ไม่ให้เป็นที่อุจจาตาแก่ผู้อื่น แล้วยังใส่เสื้อผ้าเพื่อป้องกันความร้อนความหนาว ความเปียกเป็นต้น แต่ทำไมเสื้อผ้าอย่างเดียวกัน หรือคล้ายๆกัน กับราคาแตกต่างกันมากมาย เพียงแค่มีป้ายชื่อบางอย่างมาติดไว้เท่านั้น ท่านว่า สมมุติว่า ผ้าจีวรเหมือนๆกัน ถ้าเอาป้ายชื่อวัดป่าพงติดเข้าไป ก็เรียกว่าเป็นผ้าจีวรมียี่ห้อ ราคาก็ต้องแพงขึ้นได้ ท่านถามว่าอย่างนี้เรียกว่าโง่หรือฉลาด ให้ไปคิดดูเอาเอง ท่านสมมุติต่อว่า มีมนุษย์ต่างดาวจากดาวอังคารมาเยี่ยมโลกเรา เพื่อศึกษาสังคมมนุษย์ เขาเดินสำรวจตลาดกระเป๋าเสื้อผ้าแล้วเกิดอาการสงสัย มนุษย์ต่างดาวจึงว่า เอ ผมสงสัยจังเลยว่า ของที่มันดูคล้ายๆกันทั้งวัสดุ รูปร่างหน้าตา แต่ถ้าพิมพ์ชื่ออย่างนี้อย่างนี้ วงเล็บประมาณว่า วชช ชน หรือกช ทำไมมันถึงแพงขึ้นเป็นสิบเท่าเลย มนุษย์โลกจึงตอบว่า อ้าว ก็ของมันมียี่ห้อนี่คุณ แบรนด์เนมดังน่ะ คุณน่ะรู้จักไหมเล่า มนุษย์ต่างดาวตอบว่า ผมยังงงๆอยู่นะ ก็เขาตีตราชื่อนั้นชื่อนี้สลาเลย บนเสื้อผ้าบนกระเป๋า เขาต้องการให้ทุกคนรู้จักกับบริษัทของเขา รู้จักแบรนด์เนมของเขาใช่ไหมล่ะ เขาจะได้ขายได้เยอะๆ เราซื้อของของเขามาช่วยใส่ ก็เท่ากับว่าเราได้ช่วยโฆษณาให้เขา ถูกต้องไหมครับ บริษัทก็ต้องจ่ายค่าโฆษณาให้เราสิ แล้วทำไมมันกลับแพงขนาดนี้ล่ะ มนุษย์โลกจึงตอบว่า ไม่ใช่ ไม่ใช่ เขาคิดค่าแบรนด์เนม คนซื้อน่ะ ต้องจ่ายตังค์ให้เขา มนุษย์ต่างดาวก็สงสัยอีก ไงเป็นอย่างนั้นล่ะครับ ก็เราโฆษณาให้เขาแท้ๆ แล้วเรายังต้องให้เงินเขาอีกเหรอเนี่ย เขาน่าจะให้เงินเรานะ ผมไม่เข้าใจจริงๆมนุษย์โลกจึงอธิบายว่า คุณคุณจะว่ายังไงก็ว่าไปเถอะ ผมก็จนปัญญาไม่รู้จะอธิบายให้คุณเข้าใจได้ยังไงเหมือนกัน สังคมมนุษย์น่ะ มันเข้าใจยากอย่างนี้แหละครับ ผมเองบางทีก็ยังงงๆเลย ท่านอาจารย์สรุปว่า มนุษย์ต่างดาวคงรู้สึกหมดศรัทธามนุษย์โลกไปเลยว่า ทำไมถึงได้โง่ขนาดนี้ เห็นจะต้องจัดอันดับให้อยู่ในประเภทดาวพระเคราะห์ที่สาม คิดแล้วมนุษย์ต่างดาวก็เดินส่ายหัวขึ้นบันไดยานอวกาศกลับไปยังดาวอังคารอย่างไม่สามารถจะทำใจได้ หลวงปู่ซือยุน ครั้งหนึ่งท่านอาจารย์เล่าเรื่องหลวงปู่ซือยุน ซึ่งบรรลุอรหันต์ขณะฉันน้ำชา ซึ่งเป็นการบรรลุธรรมที่ท่านว่าท่านชอบมากและหวังจะเจริญรอยตาม หลวงปู่ซือยุนเป็นครูบาอาจารย์ที่ชาวจีนสมัยก่อนคอมมิวนิสต์ยึดครองอำนาจ เคารพนับถือที่สุด ท่านเป็นผู้ที่ปฏิบัติเข้มข้น เมื่อท่านกำหนดจะทำอะไร ท่านจะทำสิ่งนั้นอยู่เป็นระยะเวลานาน เช่นเมื่อท่านเดินทางไปที่ภูเขาศักดิ์สิทธิ์แห่งหนึ่ง เพื่อปฏิบัติภาวนาด้วยการเดินเวียนเทียน ท่านก็เดินเวียนเทียนอยู่เช่นนั้นถึงเจ็ดปี ขอย้ำว่า เจ็ดปีนะไม่ใช่เจ็ดวัน ขณะที่คอมมิวนิสต์กำลังพยายามยึดครองอำนาจในประเทศจีน หลวงปู่อายุเกือบร้อยปีแล้ว ตอนแรกๆ พวกคอมมิวนิสต์ยังไม่กล้าทำอะไรท่าน เพราะยังไม่แน่ใจในอำนาจและกลัวชาวบ้านจะโกรธแค้น มาถึงช่วงปฏิวัติวัฒนธรรม หลวงปู่ก็อายุร้อยกว่าปีแล้ว แม้ท่านจะอายุมากขนาดนั้น คอมมิวนิสต์ก็ยังถือว่าหลวงปู่เป็นเสี้ยนหนามที่คาใจพวกเขาอยู่ คืนวันหนึ่งทหารหนุ่มกลุ่มหนึ่งกินเหล้าเข้าไปจนเมาเต็มที่ เขาบึ่งรถไปที่วัดหลวงปู่ ลากท่านออกมาจากกุฏิ แล้วรุมกันทุบตีเตะต่อยหลวงปู่อย่างโหดร้ายทารุณ ด้วยความคึกคะนองและขาดสติจนท่านแน่นิ่งไป เขาหัวเราะดีใจอย่างเป็นบ้าคลั่งว่าได้ทำให้กาฝากสังคมตายไปอีกหนึ่ง ก่อนจะบึ่งรถกลับไปกินเหล้าต่อ บรรดาลูกศิษย์ลูกหาออกมารับร่างของหลวงปู่ด้วยความเศร้าสลด ท่านยังไม่มรณภาพแต่โอกาสที่ท่านจะรอดแทบเป็นไปไม่ได้ เพราะทหารรุมทำร้ายท่านสาหัสนัก พวกพระจนปัญญาไม่รู้จะช่วยท่านอย่างไร จึงได้แต่ผลัดเวรกันนั่งเฝ้าทั้งคืน คอยว่าท่านจะหมดลมหายใจเมื่อใด พระที่เฝ้าอยู่สังเกตเห็นว่าหลวงปู่ยังไม่ยอมตาย ท่านนอนนิ่งๆใช้พลังสมาธิรักษาร่างกายอันบอบช้ำของท่านอย่างเต็มที่ จนพระหลายๆองค์เกิดความประทับใจ อย่างไรก็ตามมีพระบางรูปที่เกิดอกุศลจิต เมื่อเห็นหลวงปู่พยายามจะมีชีวิตรอดทั้งๆที่น่าจะตายแล้ว ท่านคิดว่าหลวงปู่กลัวตาย และยังยึดมั่นถือมั่น หวงแหนสังขารจนไม่ยอมปล่อย ถ้าท่านเองอายุเท่านี้และได้รับบาดเจ็บขนาดนี้ ท่านคงยอมปล่อยวางและละสังขารไปเป็นแน่ เมื่อหลวงปู่ฟื้นขึ้นมาพระป่ากล้าองค์หนึ่ง ได้ถามข้อข้องใจว่า หลวงปู่ครับ ผมสังเกตเห็นท่านพยายามฝืนสังขารอย่างสุดๆหลวงปู่กลัวตายหรือครับ หลวงปู่ยิ้มด้วยเมตตาท่านรู้ทันแต่ท่านก็ไม่ถือสา กล่าวตอบว่า หลวงปู่ไม่ได้กลัวตายหรือหวงสังขารของหลวงปู่หรอก แต่หลวงปู่สงสารพวกทหารหนุ่มๆเหล่านั้น เขายังอยู่ในวัยประมาทแล้วเขาก็โดนล้างสมองให้เกลียดพระด้วย ถ้าเขาฆ่าหลวงปู่สำเร็จ สิ่งที่เขาทำจะเป็นอนันตริยกรรม คือกรรมอันแสนสาหัส ที่จะทำให้ลงนรก ถึงโลกันตะนรกได้ อันจะเป็นเหตุให้เขาต้องตกนรกอเวจีหมกไหม้ชั่วกัปชั่วกัลป์ หลวงปู่จึงต้องฝืนสังขารพยายามรักษาตัวให้หาย พวกนายทหารหนุ่มจึงจะพ้นกรรมหนักได้ ต่อไปเขาอาจจะสำนึกบาป แล้วกลับตัวกลับใจกลายเป็นคนดีก็ได้ พวกเราควรจะให้โอกาสพวกเขานะ ลูกศิษย์ลูกหาฟังแล้วซาบซึ้งใจยิ่ง ในเมตตาธรรมของหลวงปู่ หลวงปู่พยายามใช้พลังสมาธิรักษาตัวจนพ้นขีดอันตราย ไม่ใช่เพราะกลัวตาย แต่เพราะเมตตาคนที่ทำร้ายท่าน เป็นห่วงกลัวว่าเขาจะตกนรก ท่านอาจารย์จึงให้พวกเราเอาหลวงปู่ซือยุนเป็นสังฆานุสติ ใครจะมาร่วงเกินด่าว่าเราอย่างรุนแรงในเรื่องที่เราไม่ได้ทำ ถ้าเทียบกับเรื่องของหลวงปู่แล้ว มันก็แค่นิดเดียวเท่านั้นเอง คำถามคำตอบที่ยี่สิบหก ที่เชียงใหม่ท่านอาจารย์ออกไปธุระข้างนอกกับพระหลายองค์ เมื่อกลับมาถึงบ้านพอท่านทำท่าหันไปหันมาเหมือนมองหาอะไรสักอย่าง ลูกศิษย์จึงเข้าไปเรียนถามว่า ท่านอาจารย์ต้องการอะไรหรือเจ้าคะ ตอบอืมต้องการพระนิพพาน ลูกศิษย์ยิ้มแย่แย่แฮ่แฮ่